คนที่เคยร้ายกาจมาก่อน แต่สุดท้ายกลับตัวกลับใจกลายมาเป็นคนดี ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็เชื่อว่าสังคมก็พร้อมจะให้อภัยนะครับ คลิปนี้มาดู สิบ ตัวละครผู้ร้ายกลับใจในโลกของอนิเมะ เริ่มต้นที่การ์ตูนดังอย่างดราก้อนบอลก่อนเลยละกันนะครับ ผู้ร้ายกลับใจจากเรื่องนี้เนี่ยมีเยอะมากเลยนะ ส่วนใหญ่พอตัวร้ายแพ้กับซงโกคูแล้ว ก็จะเปลี่ยนฝั่งมาอยู่พวกพระเอกอะนะ ถ้าจะเลือกตัวร้ายกลับใจจากเรื่องดราก้อนบอลมาสักคนหนึ่งเนี่ย ก็คงต้องเป็นเบจิต้า ความชั่วของมันเนี่ย ตอนแรกที่มาบุกโลก มีคนตายไปเยอะเลยนะ แต่ถ้าดูจริงๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝีมือของนัปปะนะครับ แล้วก็มีคนหนึ่งที่โดนไซไบแมนฆ่าด้วย อีกคนนี้ชื่ออะไรนะ เออ ช่างมันเถอะ ถึงแม้ว่าเบจิต้าจะไม่ใช่คนที่ลงมือสังหารชาวโลกด้วยตัวเอง แต่ก็ถือว่าเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังอะนะ ซึ่งจุดเปลี่ยนที่ทำให้เบจิต้าดีขึ้นเนี่ย ก็น่าจะเป็นตอนที่มีลูกมีเมียแล้วนะ ซึ่งในชีวิตความเป็นจริงเนี่ย หลายๆคนก็เป็นอย่างนั้นนะครับ พอเริ่มมีครอบครัว ก็เริ่มกลับตัวกลับใจ กลายเป็นพ่อบ้านที่แสนดี จริงหรือเปล่า มาดูคนที่สอง ตัวละครดังจากนารูโตะ ก็มีผู้ร้ายกลับใจหลายคนนะครับ เอาเป็นคนนี้ละกัน อุจิวะซาสึเกะ ความร้ายของตัวละครตัวนี้เนี่ยค่อยๆเพิ่มระดับขึ้นทีละขั้นครับ โดยเหตุจูงใจของเขาต้องการจะแก้แค้นพี่ชายที่ฆ่าล้างครอบครัวของเขา ขนาดเพื่อนอย่างนารูโตะกับอนาคตภรรยาอย่างซากุระ พยายามห้ามปรามอย่างเต็มที่แล้ว แต่ซาสึเกะก็ยังไม่ยอมฟังครับ จะแก้แค้นให้ได้ และเมื่อได้ต่อสู้แก้แค้นกับพี่ชายอย่างดุเดือด จนพี่ชายตาย ความแค้นในใจก็ยังไม่หมดลงครับ มีคนโดนเล่นงานไปหลายคน เลยเถิดไปกันใหญ่จนคิดจะเล่นงานหมู่บ้านตัวเองเลย กว่าจะกลับตัวกลับใจคิดได้เนี่ย ก็ท้ายเรื่องเลยครับ สุดท้ายก็กลับมาอยู่หมู่บ้าน มีลูกมีเมีย แล้วก็ปล่อยให้รุ่นลูกสร้างเรื่องกันต่อไป คนที่สามมาจากวันพีซบ้างละกัน เป็นอดีตคนเคยร้าย ที่หลายๆคนก็ลืมบทบาทความร้ายของเธอไปแล้วนะครับ เธอคนนี้มีฉายาว่า Miss All Sunday รองประธานขององค์กรอาชญากรรมบาร็อกเวิร์ก และเธอก็ถือว่าเป็นคู่หูของครอกโคไดหนึ่งในเจ็ดเทพโจรสลัดด้วยนะครับ โปรไฟล์ขนาดนี้เนี่ยมันก็ดูร้ายมากเลยนะ แต่ทุกๆคนก็ย่อมมีเหตุผลในการกระทำของตัวเองนะ สุดท้ายนิโคโรบินก็กลายมาเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มหมวกฟาง แล้วก็เป็นตัวละครที่หลายๆคนหลงรัก คนที่สี่ฮิเอจากยูยูฮาคุโช เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักครับ แต่เมื่อก่อนเนี่ยการ์ตูนเรื่องนี้ดังมากเลยนะ และฮิเอก็เท่มาก ลีลาการต่อสู้ด้วยเพลิงมังกรดำของเขาเนี่ยมันเท่จริงๆนะ หลายๆคนชอบฮิเอมากกว่าพระเอกเรื่องนี้อีก แต่แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยฮิเอผู้นี้คือปีศาจที่ชั่วร้าย จัดว่าเป็นบอสตัวแรกๆของเรื่องเลยครับแต่หลังจากถูกยูสึเกะปราบเนี่ยก็ถูกบังคับให้มาร่วมทำภารกิจกับพระเอกและพอบทมันเริ่มส่งเนี่ยกลายเป็นว่าฮิเอได้รับความนิยมมากกว่ายูสึเกะอีกนะ คนที่ห้าบารันจากไดตะลุยแดนเวทมนต์ เขาคือพ่อของพระเอกครับเป็นอัศวินมังกรที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาให้ปกป้องความสงบสุขซึ่งมนุษย์ควรจะให้ความนับถืออัศวินมังกรเนี่ยแต่ก็ดันมีมนุษย์งี่เง่าบางกลุ่มก่อเรื่องจนภรรยาของบารันตายเลยบารันที่โกรธแค้นเนี่ยเลยไปสวามิภักดิ์กับราชาปีศาจเพื่อที่จะกวาดล้างมนุษย์ให้สิ้นซากแต่กลายเป็นว่าผู้กล้าคนใหม่ที่ปกป้องมนุษย์เนี่ยคือลูกของบารันครับ การต่อสู้ที่ดุเดือดของพ่อลูกเลยเริ่มขึ้นมันเลยทำให้บารันเห็นความตั้งใจของไอ้ลูกชายทำให้เขาเปลี่ยนใจมาช่วยผู้กล้าต่อสู้กับราชาปีศาจการ์ตูนโคตรดีไดตะลุยแดนเวทมนต์กลับมาทำใหม่ภาพสวยมากเลยนะ พูดถึงแต่อนิเมะเก่าๆมาดูเรื่องใหม่ๆบ้างคนที่หกเวลโดราจากเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสลามไปซะแล้วแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเวลโดราเป็นมังกรที่ทรงพลังมากครับและเขาก็เลือกที่จะใช้พลังนั้นทำลายล้างมนุษย์มากมายรวมถึงคุกคามสิ่งมีชีวิตต่างๆบนโลกการอาละวาดของเขาเนี่ยดำเนินมาต่อเนื่องหลายพันปีเลยนะจนได้รับฉายาว่ามังกรวายุคลั่งแต่สุดท้ายก็ถูกปราบโดยผู้กล้าที่ได้รับพลังมาจากเทพเจ้าและแถมยังโดน skill จองจำนิรันดร์ถูกกักขังไว้ในถ้ำแห่งป่าจูราเวลาผ่านไปกว่าสามร้อยปีเลยครับก็มีสลามตัวหนึ่งมาเจอกับมังกรเวลโดราเข้าซึ่งไอ้เจ้าสลามตัวนี้เนี่ยมันไม่ธรรมดาสุดท้ายทั้งสองคนได้ตกลงเป็นเพื่อนกันและด้วยการช่วยเหลือของเจ้าสลามริมูรุเนี่ยทำให้เวลโดราสามารถหลุดออกจากการจองจำได้สำเร็จหลังจากนั้นเวลโดราได้กลายร่างเป็นมนุษย์สุดเท่และเป็นเพื่อนที่แสนดีของริมูรุเลิกทำลายล้างบ้านเมืองมั่วซั่วหันมาอ่านมังงะแทนครับ เออเฮ้ยหนังสือการ์ตูนก็เปลี่ยนคนได้เหมือนกันฮะ คนที่เจ็ดมิซึอิฮิซาชิอดีตนักบาสดาวรุ่งตำแหน่ง เอ็ม วี พี ระดับมอต้นแต่ด้วยอาการบาดเจ็บเนี่ยทำให้เขาต้องเลิกเล่นบาสไปครับกลับมาอีกทีก็กลายเป็นนักเลงผมยาวไปแล้วซึ่งความร้ายของเขาเนี่ยเมื่อเห็นเพื่อนที่ยังเล่นบาสกันอย่างสนุกเนี่ยเขาก็บุกมาถล่มชมรมซะเลยซึ่งคนในชมรมบาสเนี่ยก็ใช่ย่อยครับไอ้ลิงหัวแดงนี่ตัวชนเลยสถานการณ์ย่ำแย่ขึ้นทุกทีแต่เมื่ออาจารย์อันไซที่ปรึกษาของชมรมบาสปรากฏตัวขึ้นมิซึอิที่ค่อนข้างจะเคารพอาจารย์คนนี้มากก็สำนึกผิดครับแล้วก็กลับมาเข้าร่วมทีมบาสของโรงเรียนโชโฮคุอีกครั้งจัดว่าเป็นมือยิงสามแต้มที่เก่งมากเลยนะครับเผลอๆอาจจะเก่งกว่ารู้เขาว่าก็ได้นะ คนที่แปดคุรุรุกิสุซาคุจากโค้ดกีอัสจริงๆไอ้หมอนี่ก็ไม่ใช่คนเลวอะไรอะนะเดิมเป็นเพื่อนสนิทกับพระเอกด้วยแต่ด้วยสถานการณ์ที่พาไปกับอุดมการณ์ทางความคิดทำให้ซูซาคุต้องกลายมาเป็นศัตรูกับซีโร่ครับมันก็พูดยากอะนะเมื่อประเทศของเขาต้องตกเป็นเมืองขึ้นให้กับบริทาเนียซูซาคุก็เลือกจะจงรักภักดีกับบริทาเนียแล้วก็พยายามจะสร้างผลงานเพื่อหวังจะเปลี่ยนแปลงบริทาเนียจากภายในซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะแต่วิธีของซีโร่เนี่ยมันก็อาจจะโหดไปหน่อยนะและด้วยสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องก็ทำให้ซูซาคุเริ่มเปลี่ยนใจมาเข้าร่วมกับซีโร่ เรื่องนี้ก็ทำให้เห็นเลยว่าคนที่เป็นศัตรูเนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่ได้ชั่วร้ายก็ได้นะแค่มุมมองความคิดมันต่างกัน คนที่เก้าถ้าเป็นคลิปจากช่องนี้ก็คงต้องมีตัวละครจากเซย่าใครดีครับที่เป็นผู้ร้ายกลับใจเอาคนนี้ละกันซีดราก้อนคานอนหรือเจมินี่คานอนนั่นเองสองพี่น้องเจมินี่เนี่ยว่ากันว่าคนหนึงจะเป็นคนดีคนหนึงจะเป็นคนชั่วซึ่งตอนแรกเนี่ยซากะเป็นคนที่ดีมากเลยครับแต่คานอนมีจิตใจที่ชั่วร้ายก็เลยโดนซากะจับขังคุกไว้ที่แหลมซูนิออนแต่ความชั่วของคานอนก็ยังไม่จบครับมันไปปลุกเทพโพไซดอนที่หลับไหลและหลอกใช้เทพโพไซดอนให้ทำการยึดครองโลก อือหือมันร้ายจริงๆเลยนะไอ้คานอนเนี่ยแต่สุดท้ายกลายเป็นว่าพี่ซากะที่แสนดีเนี่ยกลับกลายเป็นคนชั่วร้ายสุดๆไปเลยครับและคานอนเมื่อโดนพวกเซย่าทำลายแผนชั่วลงก็กลับตัวกลับใจมาสวามิภักดิ์ต่อเทพีอาเทนาและสร้างผลงานที่ใหญ่หลวงในศึกปะทะเจ้านรกฮาเดสครับ สุดท้ายปิดท้ายด้วยตัวละครจากกันดั้มดีกว่าคนที่สิบชาอัสนาเบอร์ เรื่องราวของกันดั้มเนี่ยก็เป็นเรื่องราวของสงครามและอุดมการณ์ทางการเมืองอะนะเพราะงั้นก็ไม่มีมิตรแท้หรือศัตรูที่ถาวรหรอก ในภาคแรกเนี่ยชาอยู่ฝั่งซีออนต่อสู้กับอามูโร่ที่อยู่ฝั่งสหพันธ์โลกและในภาคสองเซต้ากันดั้มก็มีศัตรูกลุ่มใหม่นั่นก็คือทีทานส์เขียนอย่างนี้อาจจะอ่านว่าไททันก็ได้นะแต่ภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่าทิทานส์ซึ่งกลุ่มทีทานเนี่ยทั้งชาและอามูโร่ต่างก็ไม่โอเคกับกลุ่มนี้ครับศัตรูคู่ปรับจากภาคแรกก็เลยต้องมารวมการเฉพาะกิจต่อสู้กับกลุ่มทีทานส์นี่แหละเป็นตอนที่อามูโร่กับชาอยู่ทีมเดียวกันและเมื่อจบศึกนี้หลังจากนั้นทั้งสองคนนี้ก็กลับมาสู้กันใหม่ครับนี่ไงเพราะมุมมองทางความคิดเราเลยตัดสินว่าคนนั้นเป็นคนดีคนนี้เป็นคนร้ายใครเป็นพระเอกใครเป็นผู้ร้ายมันก็ไม่แน่เสมอไปอะนะอนิเมะบางเรื่องเนี่ยพระเอกเป็นจอมมารก็ยังมีเลยเอาล่ะครับสุดท้ายมาพูดคุยกันหน่อยดีกว่าพูดถึงตัวละครในอนิเมะที่ชั่วร้ายเนี่ยเพื่อนๆนึกถึงใครครับที่ร้ายสุดไม่ต้องเป็นคนที่กลับใจก็ได้นะเอาที่ร้ายสุดๆไปเลยใครกันนะ เอาล่ะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ดูอนิเมะให้สนุก สวัสดีครับ